ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ต่อไปเราจะทดสอบ ปืน GLOCK สิบเจ็ด gen สี่ กันครับ
เราจะเทสประมาณเจ็ดหลาก่อนปรับปืนก่อน ยิงปืนตัวเองก่อนนี่ เจ็ดหลา หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านัดก่อน สาม ลมเรื่องหนึ่งไม่เป็นไรมีแผ่นเลทหนึ่งสองสาม เทสห้านัดก่อน ได้ไหมมึงเวทได้ไหม ของฝากมาครั้งที่สาม
สามได้แล้ว ได้แล้ว
ยิงนั่นเลยพี่โต๊ดยิงขวดนั่นเลยว่ามันเข้าไหมเออ ค่อยๆค่อยๆลากไม่ต้องกระตุกเลยให้มันลั่นเองเอาจุดเอาจุดแดงใส่ใส่ขวดนะ เฮ้ย ขนาดขวดเล็กนะเอาขวดใหญ่เอาขวดใหญ่ ยิงยันฮีที เฮ้ยแน่นอนไหมความเบอร์ประหยัด โอเค โอเคเคลียร์ปืน ตรวจเป้าตรวจเป้า
เข้าไหม เราไม่ได้ตั้งใหม่พี่อะ
ร้อยรูอยู่ข้างล่าง
ไปกินมาแล้ว
ลงล่าง ลงล่างสองนัด
ปรับใหม่สักรอบไหม
ต่อไปจะเป็นการเปลี่ยนชุดฟูลออโต้นะครับ อืม เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เอาอุปกรณ์ออกก่อน ผมว่าเคลื่อนนะ
มันก็ต้องเคลื่อน
เรายืนยิงก็ได้นะแม่นะ โอ้โหแม่นนะเว้ยเออ
เป็นไง กด กดซ้ำกดฝั่งไหนเมื่อกี้
ไม่เรากดไปฝั่งนู้นแหละแต่อันนี้มันเลื่อนมาเองครับ
ซ้ายขวา อ๋อ
อันนี้มันเลื่อนเวลาเราขึ้นลำปุ๊บมันเลื่อนมา
อ่าอ่า โอเคโอเค
ไอ้นี่อ๋อ
ตัวตัวนี้ไม่พอ